ก็สวัสดีเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเขื่อนพลังงานน้ำแบบสูบกลับ ไปใช้ไฟฟ้าแห่งแรก น่าจะเป็นแห่งแรกของไทยนะครับ ตามพระราชดำริ ตั้งอยู่บนเขายายเที่ยงครับ รูปรูปแบบสันเขื่อนก็จะใช้พลาสติกปูทั้งหมดทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็น ทั้งทั้งหมด ทั้งเขื่อนนี้น่าจะเป็นพลาสติกรองรับอาจจะมีที่รั่วมั่งก็ ไม่ไม่แน่ใจ เขาใช้ไฟฟ้าสูบขึ้นมา สูบขึ้นมาจากเขื่อนลำตะคองจะเห็นว่า สูบขึ้นมาบนเขา บางคนก็อาจจะงง ผมก็ยังงงอยู่จนทุกวันนี้สูบขึ้นมาทำไม เขาก็ สูบขึ้นมาเพื่อ ปล่อยน้ำกลับ งงไหมครับ สูบขึ้นมาปล่อยน้ำกลับทำไม ปล่อยน้ำกลับเพื่อ ทำพลังงานไฟฟ้าจากน้ำเขาบอกว่าได้เยอะ กว่าสูบขึ้นมา เอาเป็นว่า ไม่น่าจะขาดทุน ถ้าขาดทุนก็เลิกทำไปแล้ว จะว่าทำให้เพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวแค่นี้ไม่คุ้มครับ แล้วก็การใช้พลังงานที่นี่ ผมเคยฟังเขาพูดนะครับ ใช้จากกังหันลมที่เห็นพัดอยู่นะครับ เขามีรถแบบไอ้ไอ้รถกอล์ฟบริการนะครับ ไม่รู้ว่าคันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไป แต่ซื้อจักรยาน ห้าสิบบาทนะครับ เช่าจักรยาน แต่ผมจะจะเดินไปไม่ถึงด้านโน้นนะ ผมก็จะดูรอบๆแถวบริเวณ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบน จุดชมวิวเขายายเที่ยง จุดชมวิวเขายายเที่ยงมีที่ไหน ผมจะให้ดูรอบบริเวณข้างในด้วยครับ ไม่เฉพาะวิว จะให้ดูร้านค้าเขาขายอะไร รถที่เข้ามาตรงนี้มันนำรถเข้ามาได้มีทางลงเลย จอดด้านนอกก็ได้ผมไม่รู้อะ แต่ว่าถ้าเต็มก็กลับขึ้นไปโน่นอีกอยู่ดี นี่นี่เป็นลานจอดรถแต่มีจำกัดนักท่องเที่ยวเยอะเยอะเท่าที่ดูรถ ข้างนอกก็สองสามร้อยคันก็ว่ากันไป จะมีร้านค้าร้านค้าสวัสดิการ ประมาณนั้น ก็ไม่รู้เขา ก็ คนแถวนี้ละมั้งครับ พี่ครับที่ว่ารถไปชมวิวเขายายเที่ยงนี่รอบเปลี่ยนหรือข้างนอก อ๋อรอบละสันเปลี่ยนรอบละสามสิบบาทครับ <laughs> ผม เอาเวลาตรงนั้นไม่ได้ครับ ถ่ายคลิปอยากทำ private <laughs> อันนี้ให้ทราบข้อมูลนะครับ ว่าใหญ่ ใหญ่มาก ถ้าจะเดินเที่ยวจริงๆก็ลำบากเดี๋ยวผมจะถามข้อมูลจักรยานให้นะครับ ว่าเขา เขาเช่ายังไง อันนี้เป็นปั่นเดี่ยวสี่สิบบาท <laughs> มีปั่นคู่ ปั่นคู่แปดสิบบาทเนี่ยครับปั่นคู่นี้แปดสิบบาท ถ้าเดี่ยวนี่สี่สิบบาทนะ เอาเอายังไงครับ <laughs> ถ้าผมถ้าผมปั่น รถไฟนี้ ก็ต้องใช้มือเดียวใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าผมเอาได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ครับ ก็ให้ดู ตกลงผมต้องใช้จักรยานครับ <laughs> มีซ่อมด้วยสูบด้วยประมาณนี้มีบริการนะ เขามีสามล้อปั่นบริการด้วยนะครับ ก็ สำหรับจักรยานก็ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็ จะมีคนจัดจักรยานให้ ต้องใช้จักรยานแล้วครับผมคงไม่เดินแล้วก็น่าจะถ่ายได้อยู่ จักรยานนี้สี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปั่นเดี่ยวสี่สิบบาท
คุณจะปั่นทั้งวันก็ได้
เลือกรถฝั่งนู้นได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ อันนี้อันนี้สำหรับคนที่ตามมานะครับ บางบางส่วนที่ไม่เคยมาก็ดู สี่สิบบาทจะอยู่ทั้งวันก็ได้ส่วนสองสองแถวนั้นคนละสามสิบบาทครับก็เขาไปจอดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ก็สี่สิบบาทมันเลือกจักรยานได้เลยอยากชอบแบบไหนอันนี้เขาเรียกปั่นเดี่ยวครับสี่สิบบาทถ้าปั่นคู่แปดสิบบาทนะ จะเอาทั้งวันหรือชั่วคราวก็ได้ครับ ข้างบนเขาจะมีร้านค้าครับร้านขายของกินก็ทั่วไปคนก็คนเที่ยวนี่แหละครับ มีทั้งร้านอาหารตามสั่งร้านขนมร้านน้ำปั่นร้านกาแฟ ข้างบนนี้มีห้องห้องน้ำบริการฟรีครับว่าผมผมได้จักรยานนะครับสี่สิบบาทผมก็จะไปอ้อมสันเขื่อนมันเขาครับ เพราะว่าสันเขื่อนอ้อมมาแล้วก็จูงจักรยานกลับด้านนี้เลยไม่ไม่ต้องย้อนกลับนะครับเดี๋ยวผม จะไปจอดที่ละจุดเขาก็มีรถกอล์ฟ รถกอล์ฟให้เช่าด้วยครับ จักรยานสี่สิบ รถสองแถวสามสิบครับเมื่อกี้นี้ ถ้าผมมาสองแถวก็มันก็ไม่พายเวทนะฮะ อันนี้ผมจะปั่นจักรยาน <laughs> ก็ดูสัน สันวิวด้วยครับตอนนี้อยู่ ใช้วิธีการปั่นรถไป เป็นโครงการเขื่อนสูบน้ำ เขาบอกว่าแบบตีกลับนะครับเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ อันนี้จะย้อนแสงครับข้างบนก็มีหอชมวิวนะถ้าอยากได้ วิวสูงกว่าเขื่อนขึ้นไปคุณก็ต้องขึ้นตรงนี้ครับที่เขาทำไว้ นี่นี่ห้องน้ำก็บริการฟรีครับ ก็ถ้าขาดทุนเขาคงไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจ จุดที่มีเครื่องรับสัญญาณ สูงกว่าเพื่อนนะครับ ลงจากลงจากด้านนี้ก็อ้อมไปด้านโน้นลงลงเขายายเที่ยงได้เหมือนกัน ที่แรกผมนึกว่าเขายายเที่ยงคือด้านโน้น จุดนี้ เหมือนจะทำไว้เจ้าหน้าที่ขึ้นไป ไม่ใช่จุดชมวิวอ่ะดูครับ นี่คือเขื่อนวิวเขื่อนลำตะคอง
ปวดว่าเขาอะ
จะได้เห็นเขื่อนลำตะคองแบบ
ประมาณทุ่มหนึ่งมายังปั่นจักรยานอยู่อะนี่
แบบชัดๆนะ